สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำไข่ลูกเขยค่ะ ค่ะ ก็จะมีไข่เป็ด มีเกลือ มีน้ำเปล่า มีน้ำตาลมะพร้าว มีน้ำปลา มีน้ำมะขามเปียก มีพริกจินดาแห้ง มีหอมเจียว มีผักชี ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไข่เป็ดมาล้างนะคะ ใช้ฟองน้ำขัดเบาๆนะคะ ตักทุกใบเลยค่ะ ล้างทุกใบเลยค่ะ จากนั้นเราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ คนให้เกลือละลายนิดหน่อยค่ะ จากนั้นใส่ไข่ลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราคนนะคะ คนวนๆแบบนี้นะ คนสัก1นาทีค่ะ เพื่อให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางนะคะ ค่อยๆคนแบบนี้นะ ใช้เวลาคน1นาทีนะคะ คนเบาๆแบบนี้ ค่ะ หลังจากครบ1นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปล่อยให้เขาเดือดค่ะ เราก็จะต้มต่อไปจนกว่าจะครบ6นาทีนะคะ เราจะเอาแบบยางมะตูม เราจะเอา6นาทีนะ เราจะใช้6-7นาทีนะคะ แต่วันนี้จะใช้6นาทีค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมน้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะนำไข่ลงน็อกนะคะ ค่ะ มีน้ำแข็งด้วยนะ หรือถ้าใครไม่มีน้ำแข็งก็ใช้น้ำเปล่าได้นะคะ ค่ะ หลังจากครบ6นาทีแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะนำน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะแช่ไว้จนกว่าเขาจะคลายความร้อนนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะนำพริกลงทอดนะคะวันนี้เราใช้ หอมเจียวนะคะเราซื้อแบบสำเร็จมานะเราก็เลยไม่ได้หอมเราก็เลยไม่ได้เจียวหอมนะคะ เราก็จะใช้พริกทอดอย่างเดียวค่ะ ทอดไม่ต้องไฟแรงนะคะทอดไฟอ่อนๆทอดให้เหลืองกรอบเลยนะ เราก็จะเอาเหลืองกรอบประมาณนี้นะคะ ค่ะจากนั้นก็จะตักขึ้นค่ะ พักไว้บนกระดาษซับมันนะคะ พักไว้ก่อนค่ะค่ะจากนั้นก็จะทำน้ำราดนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลาค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะเคี่ยวไปจนกว่าเขาจะมี เป็นสีออกข้นๆนะคะน้ำเป็นข้นๆนะ ค่ะหลังจากที่เราเคี่ยวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเขาก็เริ่มเหนียวข้นแล้วนะคะ เขาก็เริ่มเหนียวข้นแล้วจากนั้นเราจะชิมรสชาติดูค่ะ รสชาติก็โอเคแล้วนะคะเขาจะมีหวานนำแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็เค็มนะคะเขาจะ3รสค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะพอแค่นี้ค่ะพอเย็นตัวลงเขาก็จะเหนียวข้นขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่ไข่เย็นแล้วนะคะจากนั้นเราก็ มาปอกเปลือกค่ะใช้ช้อนเคาะแบบนี้นะ ค่ะจากนั้นก็แกะในน้ำนะคะ ค่ะหลังจากที่ปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางไว้บนกระดาษซับมันนะคะ เราจะซับจนกว่า น้ำเขาจะแห้งนะ เราจะพอปอกเสร็จแล้วเราจะวางบนกระดาษซับมัน ให้เขาแห้งนะคะ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไข่ลงทอดเลยค่ะ เราจะทอดจนกว่าเขาจะเหลืองนะคะ ค่ะแล้วก็คนกลับไปกลับมานะคะ กว่าเขาจะสีเหลืองทั้งลูกนะ คนกลับไปกลับมา ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกระทะนะ ทอดไปจนกว่าเขาจะเหลืองนะคะ เหลืองทั้งลูกนะ หลังจากที่เราทอดมาจนเหลืองได้ที่แล้วนะคะ เหลืองสีทองแบบนี้แล้วนะ เหลืองกรอบแบบนี้แล้วเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ค่ะหลังจากสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเสิร์ฟค่ะ ใช้มีดผ่าลงไปก่อนนะคะ จากนั้นใช้เชือกผูกให้ตึงนะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมาสวยๆแบบนี้นะ ไข่แดงเขาก็อยู่ตรงกลางค่ะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งด้วยพริกทอดนะคะ ค่ะ เราก็จะราดด้วยน้ำค่ะ เนี่ยพอเขาเย็นแล้วเขาก็จะเหนียวขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเหนียวข้นขึ้นมาหน่อย เจียวเองก็สามารถซื้อได้นะคะ กรอบอร่อยเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็จะเป็นใบผักชีค่ะ ค่ะไข่ลูกเขยเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะค่ะทำกินทำขายได้นะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ